มากๆเลยนะครับ สีโอ้โห นึกว่าไข่เจียวเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมใหญ่มากๆ ดู อลังการ นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับตอไม้จุดนี้เลยนะครับผม สุดยอดครับ สุดยอดใจจริงๆ ครับผมก็จะพาเพื่อนๆมาวันนี้เราจะเข้าป่ากันนะครับผมมาดูว่าเราจะเจอเห็ดเจออะไรหรือเปล่าครับ ผมภาวนาว่าเราจะเจอเห็ดวันนี้นะครับ เพราะว่าที่อังกฤษฝนตกเยอะพอสมควรนะครับ มาประมาณ3วันรวดแล้วนะครับ3วันติดต่อกันเลยนะครับ ซึ่งผมภาวนาว่าวันนี้เราจะเจอเห็ดนะครับผม เราจะไปสำรวจกันนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ผลงานอะไรหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวผมเห็นสีส้มๆข้างหน้าผมไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวเป็นผ้าหรือเป็นอะไรเนาะเดี๋ยว เฮ้ย ไม่ใช่ผ้าครับผม เฮ้ยรากหรืออะไรเห็ดหรือรากแล้วนี่ โอ้โห เฮ้ยจะเป็นเห็ดหรือเปล่าเห็ดหรืออะไรครับนี่พี่น้อง ผมนึกว่าลาวา โอ้โหดูมือผมดูมือผมครับพี่น้อง โอ้โหเป็น ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเห็ดหรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรที่มันออกตามต้นไม้อะเนาะ โอ้โหดู อย่าบอกนะนี่คือเห็ดมันปูที่เขาเก็บกันนะ ดูนี่ครับยังกับลาวาไหลออกมาดู โอ้โหบักเอก เพื่อนครับดูเห็ดนี่ครับใหญ่มากๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดมันปูหรือเปล่านะครับผม โอ้ใหญ่มากเลยนะครับดู โอ้โหออกที่ตรงตอไม้นะครับดู ขนาดนี้ แล้วผมจะเก็บไปดีไหมเนี่ยหรือว่าผมว่าผมไม่เก็บดีกว่านะครับปล่อยเข้าไว้อย่างนี้นะครับผม ใหญ่มากๆเลยนะครับสีโอ้โห นึกว่าไข่เจียวเลยนะครับตรงนี้นะครับผมใหญ่มากๆดู อลังการ นี่ครับตรงนี้เลยนะครับตอไม้จุดนี้เลยนะครับผม สุดยอดครับสุดยอดใจจริงๆ สีนี่โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆเอาตรงตอไม้นี่นะครับผม โอ้ใหญ่มากผมไม่เคยเห็นนะครับผมดูสังเกตสีก็รู้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าคือเห็ดมันปูหรือเปล่านะครับหรือเห็ดที่เขาไปเก็บกันมากินหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าใหญ่มากๆเลยนะครับใหญ่จริงๆนะครับนี่ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าชื่อเขามีชื่อเห็ดว่าอะไรนะครับถ้าใครรู้จักก็ช่วยตอบด้วยนะครับผมใหญ่จริงๆนะครับผมนี่ มีรอยแทะนะครับมีรอยถูกแทะ มีกวางหรือกระรอกนะครับผมมาแทะเขาแล้วนะครับผมใหญ่มากๆเลยนะครับผม ดูฝ่ามือผม ดู ทีแรกก็นึกว่าลาวาหรือไข่เจียวใครเอาไข่เจียวมาคว่ำไว้ตรงนี้นะครับผม โอ้โหใหญ่จริงๆ ครับเพื่อนๆผมเจอเห็ดอีกอันหนึ่งแล้วนะครับผม น่าจะเป็นเห็ดประเภทเดียวกันนะครับผม ออกตรงต้นไม้เนี่ยครับเนี่ยฮะ โอ้โห ใหญ่มากๆนะครับผม เป็นผืนเลยนะครับเนี่ยครับเขาออกตาม กิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะส่ง ซูมให้ดูนะครับ อันนี้ก็เหมือน คงมีคนเอามือไปพัดเขาเล่นนะครับพังหมดแล้วนะครับผม หลุดร่วงมานะครับผมเนี่ยตรงตอตรงนี้นะครับ เนี่ยฮะ มาดูวันนี้แล้วกันเนาะ ใหญ่มากๆครับเป็นผืนแล้วครับดู ใครรู้จักเห็ดอันนี้บ้างช่วยบอกด้วยนะครับผม เป็นเห็ดประเภทเดียวกันหรือเปล่านะครับกับเห็ดเมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับ เห็ดอะไรเนาะใครรู้จักบ้างครับ เนี่ยออกเต็มเลยครับ ออกเป็นพวงนะครับผมเป็นพวงตรงกิ่งต้นไม้เนี่ยครับผม สวยงามนะครับผมออกที่ป่านี่ครับ ป่าตรงนี้คือเห็ดออกเยอะนะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นเห็ดประเภทเดียวกันกับเห็ดสีเหลืองเมื่อกี้สีส้มเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ ดูนะครับผมโอ้ สวยงามแล้วก็ใหญ่เป็นพวงเป็น ผมอยากจะเด็ดไปนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกินได้หรือเปล่า ปล่อยเขาไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับให้คนดูดีกว่านะครับ โอ้โหสวยงาม ตรงนี้ป่าตรงนี้จะมีชื้นนะครับผม ช่วงนี้ก็ ฝนตกแล้วนะครับผม ฝนตกก็จะมี เห็ดเริ่มออกนะครับ ครับผมก็วันนี้ได้พาเพื่อนๆมาสำรวจป่าบริเวณแห่งนี้แล้วนะครับผมก็เจอเห็ดนะครับผมเห็ดลูกเริ่มเลยนะครับแล้วก็เป็นพวงด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้จักชื่อเห็ดของเขานะครับว่าชื่อเห็ดว่าอะไรนะครับผมแต่ก็ ถ้าเราไม่รู้จักหรือไม่แน่ใจเราก็ไม่ต้องไปเด็ดเขามานะครับไม่ต้องเอาเก็บเข้ามากินนะครับผมเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเห็ดทานได้หรือเปล่านะครับผมเป็นเห็ดมีพิษหรือเปล่านะครับผมก็ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นนะครับผมถือเป็นการอนุรักษ์ไปในตัวด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดยังไงวันนี้เพื่อนๆทุกคนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ช่วยกรุณากดไลค์นะครับผมกด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผมและเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาเพื่อนๆไปตะลุยนะครับผมตามสถานที่ต่างๆนะครับผม ก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเพราะว่า อากาศ เริ่มหนาวแล้วนะครับผมมีเมฆมีฝนกำลังจะมานะครับผมฝนกำลังจะมาแล้วนะครับผมถ้ายังไงวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม ถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมกับหน่องHorse Fly ครับบ๊ายบาย